สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pick A Card หัวข้อวันนี้ก็คือเทวดา นางฟ้าต้องการจะบอกอะไรกับคุณนะคะ มีข่าวสารอะไรที่ท่านอยากจะอัปเดตกับคุณหรือบอกกับคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการเลือกชอบตัวเลือกไหนที่เตรียมมาให้ก็ได้นะคะ ตัวเลือกที่ 1 จะเป็นเทียนาตัวที่เลือกที่ 2 จะเป็นมูหลาน และตัวเลือกที่ 3 จะเป็นเมริดานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกเทียนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เทวดา นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ มีสาร มีข่าวสาร มีเรื่องราวอะไรที่จะมาให้คุณได้รับรู้นะคะ ช่วงนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจกับตัวเองกับช่องนี้มากๆ <laughs> ช่องนี้ด้วยนะคะ จะแบบว่าคือสารคุณมันแทรกเข้ามาตอนที่อ่านพูดเลยอะแบบเร็วมากอะคือให้รักตัวเองสุขภาพนะ ระวังสุขภาพด้วยจริงๆ เรื่องทีอาน่าเนี่ย เปิดฉากมาก็ทำงานนะคะ พักผ่อนน้อยทำแต่งาน ขยันทำงานมาก จริงจังกับเรื่องการงานนะคะ มีเป้าหมายมี passion ที่สูง แต่อย่าลืมนะคะว่าสุขภาพเราก็สำคัญ หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบแบบทำงานชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่นเหมือนกับอาจจะเป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยนิ่งเนาะ ชอบทำหลายๆอย่างนะคะ มี passion สูง มีไอเดียสูง ซึ่งมันเป็นข้อดี แต่ว่าเทวดา นางฟ้าอยากจะบอกเรานะ ช่วงนี้เป็นพิเศษนิดหนึ่ง ดูแลสุขภาพอย่าปล่อยปละละเลยนะคะ พักผ่อนบ้าง ทานอาหารให้มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เข้า basic ของการดูแลสุขภาพเลยอะรักตัวเองให้มากๆ โฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็สำหรับบางคนเรื่องความรัก ใครเฝ้ารอที่เฝ้ารออะไรอยู่ความรักคนคนนั้นหรือสถานการณ์นั้นที่คุณรอนะคะ อย่าไปรอปล่อยไปโฟกัสที่ตัวเองทำหน้าที่ของเราดูแลสุขภาพบำรุงผิวพรรณนะคะ ดึง mindset ดึงความคิดดึงทุกอย่างนะคะ จิตใจความรู้สึกมาที่ตัวเราก่อน นะคะ ไพ่ Hierophant แล้วก็ไพ่9เหรียญนะคะ กลับมาอยู่ที่ตัวเองเลยช่วงนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แล้วก็มีคำว่า faith ด้วยนะคะ เหมือนเมื่อไหร่ที่คุณเลิกเฝ้ารอเลิกคิดเลิกเครียดเลิกกังวลเนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณเลิก ไปอยู่ในพลังงานแบบนั้นเนี่ย เลิกเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวสิ่งที่คุณต้องการปรารถนา ถ้าคุณมีความเชื่อ แล้วคุณไม่ไปรอไม่ไปคาดหวัง มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การงานนะคะ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองไหม อยู่ได้นะ ถ้าคุณแบบว่า ไม่ต้องห่วงอะ คุณอย่าไปคิดมากอะ ทุกอย่างมันจะออกมาดี เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาจะช่วยคุณนะคะ แล้วก็ที่อันเห็นชัดเจนก็คือเรื่องสุขภาพเลยนะ สุขภาพสำคัญมากๆนะคะ คุณได้ไพ่8ไม้เท้านะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรัก ถ้าในเรื่องของความรักคุณรักตัวเอง คุณอยู่กับตัวเอง หาความสุข enjoy กับตัวเองให้ได้เนี่ย เดี๋ยวการติดต่อการสื่อสารของเขาเนี่ยจะกลับมาเองนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการกลับมา หรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย มันจะมีเหตุให้แบบว่า กลับเข้ามาเนี่ย คุณได้ธาตุไฟกับธาตุดินแรงมากเลยนะ อาจจะเป็นช่วงถ้าธาตุดินตอนนี้ก็จะเหลือกันยา แล้วก็ธาตุไฟก็จะเป็นธันวานะคะ กันยาธันวาอาจจะได้คำตอบนะคะ อาจจะได้แบบเจอใครสักคนคุยแล้วถูกคอถูกใจก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้บิวตัวเองเลย อยู่กับตัวเอง ดูแลตัวเอง รักตัวเอง บำรุงตัวเองนะคะ ออกกำลังกายพักผ่อนด้วยอะไรด้วยนะคะ balance ชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะให้ได้นะคะ จะดีมากๆ อย่าหักโหมนะ แล้วก็เรื่องความรักเดี๋ยวมันจะเข้ามาเอง แล้วก็ความสำเร็จก้าวหน้าในหน้าที่การงานเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนกันค่ะ มันเหมือนดวงคุณเนี่ยต้องรออีกนิดหนึ่งนะคะ ต้องรอจังหวะอีกหน่อย แต่ก็ไม่ได้นานมากละ ไม่ได้นานมากนะคะ เท่าที่แอนดูนะ เหมือนกับ สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ ความรัก หรือแม้กระทั่งอยากจะมีบ้าน มีรถ มีสิ่งของชิ้นใหญ่ๆเป็นของตัวเองเนี่ย คุณก็จะได้นะ คุณก็จะได้มันมา คุณจะได้ คุณจะมี คุณจะได้ คุณจะได้มาครอบครองนะคะ แต่ตอนนี้ ไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งเหล่านั้นเลย ให้โฟกัสที่สุขภาพเราร่างกายของเราก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันด้วยได้จะยิ่งดีเลย คุณได้ไพ่ Autumn นะคะ จะเป็นเรื่องราวของช่วงไอ้นี่พอดีอะกันยาก็จะอยู่ในช่วง Autumn นะ จะเป็นเรื่องของ abundance ความแบบว่าคุณจะได้เก็บเกี่ยวอะเหมือนกับผลผลิตคุณกำลังจะออกอะค่ะ ไม่ว่าความรักก็คือจะได้เจอความรักที่ดีนะคะ ความรักมันจะดี หรือแม้กระทั่งมันเหมือนกับ การงานก็จะเจอความสำเร็จในช่วงนั้นนั่นเองนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆแล้วนั่นเองนะ แล้วก็ preparation ก็คือการเตรียมตัว มิน่าว่าทำไม Queen ถือถ้วยออกมา คุณต้องอยู่กับตัวเองและเตรียมตัวเองให้พร้อมกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา เมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเมื่อไหร่ถ้าคุณมีความเชื่อว่าเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณมีความศรัทธามากพอในตรงนั้นว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ ถึงเวลามันจะมาแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวจะดูไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ ว่ามีอะไรอยากจะบอก เหมือนใครที่แบบดีลกับเรื่องที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ เรื่องที่ดินเนี่ยจะขายที่ดินหรือว่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีทางออกให้กับคุณนะ เรื่องค้าขาย เรื่องซื้อขายอะไรเงี้ยก็โอเค เดี๋ยวมันก็ดีค่ะ เดี๋ยวคุณจะจัดการได้ก้าวผ่านมันไปได้นะ ช่วงนี้ก็อยากให้ saving นะคะ ให้เก็บเงินไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปอะไรมากมาย บางทีดูแลตัวเองก็คือ basic เลย กินนอนพักผ่อนออกกำลังกาย ไม่ต้องอะไรมากนะคะ บำรุงนิดๆหน่อยๆได้นะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ให้เก็บเงินไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งทำอะไร เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่โอกาสมาจังหวะได้เนี่ย จังหวะได้โอกาสมาปุ๊บ เดี๋ยวคุณจะได้ เจอช่องทางในการลงทุนเองค่ะ ช่วงนี้ก็เก็บไปก่อน อย่าเพิ่งรีบ เหมือนมันเป็นช่วงที่คุณโดน เทวดา นางฟ้าคุณก็เบรกไว้ก่อนนะว่าอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งเสียใจ อย่าเพิ่งน้อยใจ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาให้เวลาจังหวะมันอีกนิดหนึ่งนะคะ ให้จังหวะเวลานิดหนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่คำว่า love นะคะ ความรักก็เด่นนะ ใครที่อายุเยอะแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับการติดต่อจากคนทางไกลทางใกล้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ได้บอกว่าทางใกล้ทางไกล แต่จะเป็นคนที่พร้อมจะรักคุณและอยู่เคียงข้างคุณแน่นอน จะเป็นคนที่เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรจัดเตรียมไว้ให้ จะเป็นคู่ที่ดีนะคะ คู่ที่เสมอศีล คู่บุญคู่บารมีนั่นเอง ก็จะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเช่นเดียวกัน โอ้คุณได้ไพ่ดีนะเนี่ย What seems impossible is possible อะไรที่แบบว่าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ปรับ mindset ใหม่คิดว่ามันเป็นไปได้ แล้วคุณก็เชื่อด้วยนะ believe ก็คือความเชื่อ เหมือนคุณได้ไพ่ Hierophant สำหรับเนี่ยเขียนคำว่า faith นะคะคำว่า faith ก็คือความเชื่อความศรัทเหมือนเราศรัทธาในความเชื่ออีกทีอ่ะ นะคะ ก็ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้นะ สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้ทำให้แอนนึกถึงว่าคุณคิดว่าไม่ใช่เขา ไม่มีทางเป็นเขาอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นเขาคนนั้นนะคะ คุณอาจจะจบกันไปแล้ว ห่างกันไปแล้ว ไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ เลิกลาแยกย้ายกันไปแล้ว มันก็จะมีเหตุให้กลับมาเจอกันได้ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงจังหวะที่ใช่นะคะ ความรักคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ส่วนเรื่องการงานคุณ เก็บเงินอยู่กับตัวเองไปก่อน ดูแลสุขภาพเราด้วย เตรียมตัวเราให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวถ้าดวงเราเปิดในด้านการงานเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะได้ทำเต็มที่ไม่ได้หยุดแน่นอนนะคะ ประมาณนี้ก็นะสำคัญมากเลยใบสุดท้ายเนี่ย อะไรที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้นะคะ มันเหลือเชื่อเกินไป ลองคิดใหม่ ลองปรับ mindset ใหม่ ลองดูซิว่ามันเป็นไปได้ ฉันเชื่อว่ามันต้องมีทางอะไรอย่างเงี้ย มองในด้านดีในแง่ดี แล้วเดี๋ยวให้เวลากับตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวมันจะทำให้เห็นตรงหน้าคุณเลยว่าเป็นไปได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าคุณมีความเชื่อนะคะ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองมากพอนะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ มากๆเลยสำหรับใครที่เลือกกองที่ 1 ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ การตัดสินใจการ confirm ก็ได้หรือบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกองที่ 2 เลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 2 นะคะ เจ้ามู่หลานนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เทวดา นางฟ้าต้องการจะบอกหรือสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ Page of Wands นะคะ เหมือนหนึ่งถ้วยก็จะออกมาคุณอาจจะได้เริ่มต้นความรักกับใครหรือเปล่าอาจจะได้เจอใครสักคนในเร็วๆนี้ทำให้คุณรู้สึก มีความอยากมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Sun ก็ออกมา9ถ้วยนะคะ เหมือนคุณกำลังจะได้เจอเนี่ยใครที่โสดสนิทเลยอ่ะคุณจะได้เจอความรักนะคุณจะได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณเป็นคนที่รู้สึกคนคนนี้จะประสบผลสำเร็จด้วยนะเป็นคนที่มีการงานการเงินที่มั่นคงมากๆนะคะอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงก็ได้นะเหมือนใครที่โสดนะคะก็จะได้เจอความรักที่ดีที่ชัดเจนเหมือนคุณจะสมหวังในเรื่องความรักแล้วว่ามันเหมือนดวงของคุณเปิดให้ในด้านความรักแล้วก็การงานนะคะจะมีเรื่องของการงานด้วยนะ ใครที่เฝ้ารอนะคะ ว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่ฉันจะได้แบบว่า เจองานที่โอเคกว่านี้ที่ดีกว่านี้เนี่ยเรื่องการงานก็เด่นนะเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จนะคะ ก็เด่นแล้วก็ใครที่โสดเนี่ยจะได้เจอความรักนะคะ ส่วนใครที่มีคนคุยอันว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าสักเท่าไหร่นะ ยังเหมือนเดิมอะ่ะ อันนี้มันเหมือนตอบโจทย์สำหรับคนโสดโดยตรงอะค่ะ คนโสดกับคนที่โฟกัสเรื่องงาน เรื่องการงานการเรียนอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะ อยากจะแบบมีโอกาสไปเรียน อยากจะถามว่ามีโอกาสจะไปเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยอุปสรรคมันเริ่มหมดให้กับคุณแล้ว คุณอาจจะมีโอกาสที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้ไปเรียนเห็นไหมมีคิงถือเหรียญด้วย เนี่ยเหมือนคุณจะเจอโอกาสอาจจะมีใครมายื่นมือช่วยคุณให้คุณได้โอกาสนะคะ ได้โอกาสไปทำในสิ่งที่คุณชอบไปเจอกับความสำเร็จไปพบเจอกับความสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือการทำงานนะคะ ได้หมดเลย แล้วก็ความรักเด่นใครที่โสดสนิทจะได้เจอคนที่ จริงใจคนที่พร้อมจะดูแลคุณนะคะ มีโอกาสเป็นคนที่ทั้งอายุน้อยอายุเยอะกว่าก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็แต่ที่แอนเห็นก็คือจะเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จ มีการเงินการงานที่มั่นคงนะคะ เขาจะเข้ามาเพื่อที่จะดูแลปกป้องคุณโดยตรง แล้วก็มอบความรักและสิ่งดีๆให้กับคุณโดยตรงอะเหมือนคุณเป็นคนที่ฝ่าฟันอะไรมาเยอะแล้วอะดูสิเพจถือถ้วยก็ออกมา พร้อมที่จะรักคุณ พร้อมที่จะแบบ ให้ความโรแมนติก มอบความรักทำให้คุณได้สัมผัสถึงความรักที่แท้จริงอะเหมือน True Love อะไรอย่างงี้เลยนะ คุณจะได้เจอกับตรงนี้แล้ว เพราะว่าแอนคิดว่าคนกองเนี้ย คุณผจญภัย adventure กับตัวเองมาเยอะ คุณฝ่าฟันอุปสรรคกับตัวเองมาเยอะ เหมือนคุณโสดก็ค่อนข้างนานนะ หลายๆคนอาจจะโสดแบบหลายปีมาก บางคนก็10ปี บางคนก็แบบยังไม่เคยมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็นะ บางคนก็คือแบบคุณโฟกัสแต่เรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการดูแลคนรอบด้านอะไรเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตากำลังจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับคุณนะคะ ดีกว่าถูกรางวัลที่1อีก <laughs> อันนี้จะแบบว่าดีแน่นอนนะคะ ถึงคุณจะเป็นคนที่ไม่มีโชคลาภในด้านเสี่ยงโชคนะคะ แต่อันนี้คือไม่ต้องเสี่ยงค่ะ มาแน่นอน เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ดีด้วย นะคะ หรือบางคนเนี่ยที่อันเห็นนะนางฟ้ากับเทวดาของคุณก็อยากจะบอกนะ คุณอาจจะมีดวงของการเดินทางผจญภัยอะไรสักอย่างหรือเปล่านะคะ คุณได้คำว่า believe in miracle น่ะ มันกระเด็นมันไหลออกมาเองนะ แอนแบบสับเพิ่งนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย believe in miracle นะคะ แล้วก็ให้เข้าหาธรรมชาติด้วยก็จะดีนะสำหรับใครที่เครียดๆอยู่ช่วงนี้นะ แต่ไพ่ believe in miracle ออกมาก็คือให้เชื่อในปาฏิหาริย์นะคะ ว่าคุณมันเหมือนกับหลายๆคนอาจจะเจอทางตันหรือเปล่านะคะ ข่าวดีของคุณก็คือ ทางออกกำลังจะเข้ามาแทนที่นะ ทั้ง The Sun ทั้งแบบทุกอย่างออกมาดีมากเลยอะคือใครที่เจอปัญหาเจออุปสรรคนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะหมดไปแล้วความชัดเจนนะคะ ความชัดเจนทางออกต่างๆนะคะ สิ่งที่คุณต้องการปรารถนา อย่าเพิ่งหมดความหวัง อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ อดทนก่อน แล้วก็เดี๋ยวมันจะเข้ามาแทนที่สิ่งไม่ดีต่างๆในชีวิตคุณค่ะ ชีวิตคุณเหมือนกำลังจะเริ่มต้น chapter ใหม่นะ เป็น chapter ที่ดี เป็น chapter ที่คุณแบบ Amazing มากๆ เพราะคำว่า Miracle ทำให้แอนนึกถึงแบบปาฏิหาริย์อลังการงานสร้างที่มันเหมือนกับว่าเราหาเจอที่ไหนก็ไม่ได้อะเราจะต้องแบบว่า คือมันจะต้องแบบ มันจะเกิดขึ้นโดยแบบว่าเราอธิบายได้ยากเลยแหละ <chuckles> ทำให้นึกถึงพวกการ์ตูนเจ้าหญิงดิสนีย์ของแท้เลยค่ะ มันจะแบบว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ มันไม่ใช่ความเป็นจริง มันคือปาฏิหาริย์ชัดๆอะไรอย่างเงี้ย กำลังเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในทิศทางคุณก็อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ชิลๆ relax บ้างอะไรเงี้ย แล้วคุณได้ไพ่ก็คือ pay attention to your dream นะคะ คุณได้เลข 33 นะ แล้วก็ meditate นะคะ บางคนก็ต้องนั่งสมาธิเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมองในแง่ดี คิดในแง่ดี แล้วก็มีพลังกำลังใจในการที่จะไปต่อด้วยนะคะ แต่ว่าใครหลายๆคนอาจจะฝันอะไรแปลกๆหรือเปล่านะคะ ก็ลองดูนะ เหมือนนางฟ้าเทวดาของคุณพยายามจะส่งสารไปในความฝันของคุณ แต่คุณอาจจะยังไม่เก็ตหรือยังไงก็ตามนะ ลองดูนะว่าคุณฝันว่าอะไร แล้วก็ลองดูซิว่าตอนที่คุณฝันเห็นตรงนั้นคุณคิดอะไรคุณรู้สึกยังไงนะคะ ลองดู แล้วก็คุณได้ไพ่คำว่า clean energy food พยายามช่วงนี้ทานผักผลไม้ทานอะไรที่มัน healthy นะคะ หรือเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้แปรรูปเนี่ยให้มากที่สุดจะดีที่สุดนะคะ มันจะช่วยทำให้คุณมีพลังนะคะ เนี่ยคุณได้เข้าโหมดแบบว่าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกับอย่ากดดันตัวเอง อย่า เขาเรียกอะไร อย่าบังคับตัวเอง อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป รีแลกซ์บ้าง พักผ่อนบ้างนะ แล้วก็หาอาหารที่มีประโยชน์ทานเยอะๆเลยจะดีมาก จะช่วยได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะรู้สึกดีขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวขออีกสำรับหนึ่งนะคะ ดูซิว่ามีอะไรจะบอก คุณได้ Full Moon อะ Completion เนี่ย คุณมาถึง Ending จริงๆแล้วนะ เหมือนกับ chapter ใหม่ที่แอนบอกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นอะ มันจะมีแต่เรื่องราวดีๆ บางคนก็ คือถ้าเรื่องราวดีๆเป็นไปได้หลายด้าน ได้หลายอย่างเลยนะคะ ทั้งความรัก ทั้งการงาน ทั้งการเดินทาง การผจญภัยอะไรก็ตามอะ ได้หมดเลยนะ คุณกำลังจะจบ complete แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรออดทนจังหวะเวลานิดนึงนะคะ ใครหลายๆคนก็ต้องโฟกัสที่วันเกิดนะ ถ้าวันเกิดของคุณยังมาไม่ถึงในช่วงที่คุณดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวหลังวันเกิดมันจะดีขึ้นนะคะ คุณได้ไพ่ Daydream นะ ก็คือให้จินตนาการนะคะ ให้หาเวลาเงียบๆอยู่กับตัวเอง เข้าหาธรรมชาติอยู่ หาเวลาให้ตัวเองบ้าง อยู่กับตัวเองเงียบๆบ้าง ชิลๆ รีแลกซ์ อะไรเงี้ยไปก่อนนะ แล้วก็จินตนาการของคุณก็อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ให้มีความศรัทธา มีความเชื่อ จินตนาการต่อไปนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Believe in Miracle คือถ้าไพ่นี้ออกมาเนี่ย คุณจะหมด คุณจะท้อไม่ได้ ถ้าคุณท้อปุ๊บ เดี๋ยวปาฏิหาริย์ไม่เกิด แล้วเหมือนกับอาจจะอีกนิดเดียว คุณอย่าเพิ่งท้อ เดี๋ยวมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะ completion ก็มานะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต้องเข้มแข็งให้มากๆนะ คุณต้องเหมือนกับเป็นนักสู้เหมือนมู่หลานแน่เลย <laughs> สาย fighting นะคะ ก็ต้องแบบสู้ให้ถึงที่สุดนะ เราจะไม่ยอมแพ้นะคะ ประมาณนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องเลยค่ะ การตัดสินใจ confirm ก็ได้นะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาเปิดใจดูกับที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยกันแก้หาทางออกนั่นเอง ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 3 นะคะ เมอริดา เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางฟ้าเทวดาของคุณเนี่ยพยายามจะ บอกหรือสื่อสารอะไรกับคุณ ต้องการจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ 7 เหรียญนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ Chariot นะคะ The Lover 9 ดาบ นะคะ Temperance วงล้อโชคชะตานะคะ King of Wands แล้วก็ 4 ไม้เท้า โอ้โห ชัดเจนนะ เด่นมาก นะคะ เหมือนจะเห็น King ถือถ้วยด้วยนะเมื่อกี้ จะบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งเครียด อันว่านะกองนี้มันเป็น เรื่องของความรักโดยตรง คุณอาจจะดีลกับคนทางไกลหรือความสถานะที่ไม่ชัดเจนนะ ใครที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ดีลกับคนทางไกลหรือสื่อคุยกันออนไลน์ รู้จักกันมานาน แต่ก็ยังไม่ได้ความชัดเจนนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่ยอม take action หรือไม่ยอมแบบ อะไรเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ย อย่าคิดมากนะคะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปเครียด บางคนอาจจะเห็นความฝันแย่ๆ อะไรไม่ดีอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งไปคิดตาม อย่าเพิ่งไปเครียดนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะดีลกับอะไรที่มันไกลมาก บางคนเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่ความรักนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับอยากจะไปทำงานต่างประเทศ อยากจะอะไร แล้วคุณคิดมาก เครียดมากว่าวีซ่าจะผ่านไหม จะได้ไปไหม แล้วไพ่วงล้อโชคชะตามันออกมาให้กับคุณนะ ออกมาประมาณว่า ถ้าถึงเวลาที่คุณจะได้นะคะ ถ้าถึงเวลาที่เขาจะต้อง take action เข้าหาคุณ หรือให้เวลากับคุณมากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะมีจังหวะเวลานั้นเอง แต่คุณไม่ต้องไปพยายาม เพราะไพ่คุณจบได้ดีนะ สี่ไม้เท้านี่ก็คือไพ่แต่งงาน ไพ่ commitment นะคะ หรือว่าไพ่ในสิ่งที่แบบโชคชะตาจะให้คุณ แต่ไม่ใช่รูปแบบที่คุณต้องการนะคะ จะเกิดขึ้นในรูปแบบที่คุณคิดไม่ถึง คุณอาจจะต้องเสียใจผิดหวังก่อนที่จะสมหวังนั่นเองนะคะ แต่แอนเห็นเรื่องของระยะทางไกลนะ เรื่องการเดินทางก็เด่นนะคะ ใครที่กังวลเรื่องของการเดินทาง การเดินทางก็เด่นนะ ถึงเวลาเดี๋ยวคุณก็จะได้เอง เดี๋ยวประตูเนี่ยเห็นไหม ประตูมันก็จะเปิดให้กับคุณนะคะ ประตูก็จะเปิดให้กับคุณไม่ต้องห่วง ส่วนใครที่ดีลกับความรักถ้าถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะ take action นะ มาหาคุณเอง คุณไม่ต้องคิดมาก แต่ตอนนี้คุณต้องแบบว่า คุมความรู้สึกของคุณให้ได้นะคะ ให้มาอยู่ที่ตัวเองบ้างนะคะ เพราะไพ่เจ็ดเหรียญก็คือการอยู่ที่ตัวเราอะเหมือนกับยังไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องขยัน ยังไม่ต้องจริงจัง ยังไม่ต้องทำอะไรมาก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ enjoy การใช้ชีวิตด้วย enjoy ด้านอื่นของชีวิตเราด้วยนะคะ ไม่ใช่ความรักอย่างเดียว หรือด้านการงานอย่างเดียวนะคะ หาความสุขเติมเต็มรอบด้านให้กับตัวเอง แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะ เหมือนเราต้อง balance ชีวิตให้ดีกว่านี้ แล้วคุณได้ไพ่วงล้อโชคชะตา ก็คือว่าโชคชะตาเนี่ย เหมือนกับเขาเตรียมทุกอย่างไว้แล้วอะแต่ต้องรอจังหวะและเวลาด้วย อันนี้คือจะสำคัญในทุกอย่างเลยนะคะ คือเขาเตรียมจังหวะเวลาแล้ว ถ้าคุณจะได้ไปต่างประเทศตอนไหน คุณจะได้ไปตอนนั้นนะคะ ถ้าเขาจะต้องเข้ามาในชีวิตคุณตอนไหน เขาก็จะต้องเข้ามาตอนนั้น แต่ส่วนมากจะเป็นตอนที่ช้ากว่าที่เราคิด ช้ากว่าที่เราต้องการนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยหลายๆคนที่ดีลกับคนทางไกลสถานะไม่ชัดเจนอย่าเพิ่งคิดมากนะคะ อย่าเพิ่งไปเข้าหาเขามาก อย่าเพิ่งไป take action อย่าเพิ่งพยายามอะไรมากจนเกินไป หรือบางคนเนี่ยพยายามที่จะหาทางทำอะไรสักอย่างนะคะ อย่างเช่นไปต่างประเทศไปเที่ยวไปเรียนต่อหรือหางานใหม่ ถ้าคุณพยายามแล้วมันไม่เกิดผลเนี่ยแสดงว่าคุณต้องเบรกแล้ว เพราะคุณกำลังจะไปผิดทิศผิดทาง มันไม่ใช่เส้นทางที่คุณจะเดินนะคะ เหมือนคุณยังมองไม่เห็นว่าคุณจะต้องไปทางไหน คุณต้องเบรกก่อนนะคะ รอก่อนน่ะ เหมือนรอนิดนึง คุณได้ไพ่ Ask your inner self นะคะ to answer your question ให้ถ้าไพ่แนวออกมาลักษณะเนี้ย คือคุณต้องแบบนิ่งจริงๆ แล้วคุณถึงจะได้คำตอบนะคะ เนี่ยแล้วคุณได้ไพ่ be patient all is well ก็คือให้อดทนรอนะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้ แต่มันจะเป็นไปตามที่คุณต้องการแน่นอน ยกตัวอย่างฉันอยากไปประเทศนี้ คุณจะได้ไปประเทศนั้น แต่ไม่ใช่รูปแบบที่คุณจะได้ไปอ่ะ คุณอาจจะ มันไม่ใช่ที่คุณคิดอ่ะ มันจะผิดพลาดคลาดเคลื่อน ผิดแผนนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายก็คือมันก็จะเกิดขึ้นนะ เนี่ยคือการไพ่เวลาที่ยันบอกว่าคือถ้าคุณจะต้องนั่ง อาจจะต้องนั่งสมาธิเพื่อคุมความคิดด้วยหรือก็ได้นะ หรืออาจจะต้องอยู่เงียบๆนิ่งๆ หรือ อะไรประมาณเนี้ย เพื่อที่คุณจะแบบอย่าไปคิดถึงมัน แล้วเดี๋ยวคำตอบมันจะมาเองนะคะ เพราะเหมือนกับคุณต้องกลับไปถามเทวดา นางฟ้าคุณ แล้วนี่ก็เป็นคลิปที่เทวดา นางฟ้าคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณ ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือเหมือนกับทุกอย่างมันมีเวลาของมัน เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็น commitment ในเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางหรือการงานหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่คุณอย่าเพิ่งไปเร่งรีบ เพราะตอนนี้คุณกำลังจะจัดการไม่ได้ คุณกำลังจะแบบทำให้ทุกอย่างมันล่าช้าออกไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นอดทนใจเย็นๆนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากนั่นเองนะ เดี๋ยวจะดู Oracle ให้นะคะว่ามีอะไรอยากจะบอก คุณอาจจะรู้สึกอยู่ในช่วงที่แบบผิดหวังเสียใจที่ยังไม่เห็นความชัดเจน ก็อย่าไปผิดหวังเสียใจนะ <clears throat> Ask for a sign นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการ confirmation นะคะ ก็ให้ นั่งตั้งจิตดีๆเนาะ แล้วก็บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเราไม่ต้องนึกว่าเป็นใครนะคะ บอกเลยว่าใครที่ดูแลหนูอยู่นะ ก็ถ้าเกิดหนู ถ้าคนนี้เขาใช่ก็ขอให้หนูเห็นอะไรก็ได้ แล้วถ้าเราเห็นก็คือชัดเจนค่ะ ไม่ต้องถามแล้ว หรือไม่ก็ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนถ้าเป็นเรื่องงานว่าถ้าหนูจะต้องไปที่นี่หรือจะต้องทำอย่างเงี้ยก็ขอให้แบบให้หนูเห็นอะไรหรือก็ขอให้มีโอกาสมาหาหนูมาถึงหนูด้วยนะ ถ้าหนูจะต้องเดินไปทางนี้ขอให้มีโอกาสมาเรียกหนูด้วย แล้วหนูก็จะไม่คิดไม่ทำอะไรแล้ว ก็ปล่อยให้นิ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวโอกาสมันจะมาเองนะ เพราะเนี่ยไพ่ใบที่2เราได้คำว่า take a break ก็คือเราต้องเบรกบ้างพักบ้าง คือตอนนี้เราคิดมากคิดอะไรก็ไม่รู้อะจนแบบว่าพลังงานเรามันรวนไปหมดอะค่ะ พอมันรวนแล้วเราก็จะรับสารจากเทวดา นางฟ้าเราไม่ได้ ซึ่งแอนคิดว่าคนกองนี้เป็นคนที่มีเซนส์นะ คุณสามารถ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเรื่องจิตวิญญาณ spiritual เนี่ย คุณก็ถนัด คุณก็เก่งอยู่นะ แต่ว่าบางครั้งคุณเจอปัญหาที่ทำให้เครียดอะ พอคุณเครียดปุ๊บ มันทำให้เซนส์คุณรวนไปเลยอะค่ะ คุณได้ไพ่แบบว่า face your financial fear บางคนก็อาจจะเครียดเรื่องเงินนะคะ ปัญหาเรื่องเงิน อันนี้ก็คือไม่ต้องเครียด ยิ่งคุณเครียด คุณคิดมาก คุณจะยิ่งแบบเจอกับปัญหาหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เบรกนะคะ เหมือนกับเบรกความคิดของคุณในเรื่องนี้ได้แล้วปล่อยไปซะ เดี๋ยวอะไรจะเกิด เดี๋ยวมันจะเกิดนะคะ เพราะว่าให้อดทนทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะ ตอนนี้ให้โฟกัสที่ตัวเองนะคะ หน้าที่เราคืออะไร หน้าที่เราคือทำอะไร สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้อย่างแบบไม่เครียดนะคะ สิ่งที่อะไรก็ตามที่เราทำได้แล้วเรามีความสุขให้ไปโฟกัสที่ตรงนั้น แล้วก็ให้โฟกัสที่ตัวเอง อย่าเอาเวลาไปให้คนอื่นมากนะคะ อยู่กับตัวเองบ้าง ทำหน้าที่ตัวเองบ้างนะคะ หาเวลาให้กับตัวเอง ทำเรื่องดีๆ สิ่งดีๆให้กับตัวเองไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย คุณได้ไพ่ Summer นะคะ Take Action นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้ Take Action เดี๋ยวสิ่งที่คุณต้องการรอคอยมันจะมาในช่วง Summer ซึ่งช่วง Summer ของแอนเนี่ย จะเป็นอาจจะไม่ค่อยตรงกับเมืองไทยนิดหนึ่งนะ เพราะเมืองไทยมันจะเมษาพฤษภามิถุนา แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นมิถุนากรกฎาสิงหานะคะ พฤษภามิถุนากรกฎาช่วงนี้อาจจะถึงสิงหาด้วยซ้ำก็แสดงว่าตั้งแต่เมษาถึงสิงหาเนี่ย ซึ่งคลิปอัดในกรกฎาก็ยังทันอยู่เห็นไหมไม่นานเลยแค่เดือนเดียวนะคะ เดี๋ยวสิ่งที่คุณรอคอยจะเกิดขึ้นแต่ช่วงนี้คุณต้องเลิกคิดเบรกอะค่ะเบรกไว้เลยไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไร คุณได้ไพ่ orange นะคะ อันนี้น่าจะเป็นจักระละแล้วก็มีคำว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นให้กับคุณ แต่ตอนนี้โฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็เลิกกลัวเลิกกังวล ไม่ว่าสถานการณ์นั้นคืออะไร อาจจะเป็นเรื่องความรักหรือเปล่า กลัวว่าเขาจะไม่เลือกเรา กลัวว่าเขาจะไม่ใช่ก็เลิกคิด เลิกกลัว เลิกคิดถึงความกลัวได้แล้วนะคะ แล้วก็ให้แบบปล่อยไปนะคะ เดี๋ยวก็เวลาเนี่ยมันจะเคลียร์ทุกอย่างให้กับคุณเองนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่3นะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่เลือกกองนี้นะ ก็อย่าเพิ่งสับสน อย่าเพิ่งเร่งรีบ ใจเย็นๆ อดทนกันอีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวสิ่งที่คุณรอคอยปรารถนาเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณได้เหมือนกันแล้วก็ประมาณนี้เนาะ เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะทำได้ทุกเรื่องเลยนะคะการตัดสินใจ confirm ก็ได้นะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาดูกับที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจนะคะ ก็ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ